สวัสดีค่ะครูฤทธิ์ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อ่า วันนี้ครูฤทธิ์สับมะละกอค่ะ วันนี้จะตำส้มมะละกอค่ะ หิวมะละกออีกแล้วค่ะ พอดีมะละกอเมื่อวานเนี่ย ลูกใหญ่เหลือครึ่งลูก วันนี้ก็จะมาตำอีกค่ะพี่น้องยาวอีกจากบาทก่อน อยากกิน ยามมะแลงฮ้อนบ่อยากเข่าเลยค่ะพี่น้องอยากกินตำส้มตำแซวไปเสีย เพราะว่ามันเมื่อยค่ะพี่น้อง ฮ้อนก็ฮ้อนแดดฮ้อนหลาย แล้วก็เมื่อยก็อยากกินตำส้มแซ่บๆมากินตำส้มนำกันเด้อค่ะมื้อเนี่ย เอ่อเรื่องการฝานมะละกอเนี่ยต้องยกให้ครูฤทธิ์เด้อค่ะพี่น้อง เราฝานดีรายละเอียดละออหลายเรา กุมพันฝานนี่ไอตอนใหญ่มาลงมาเลงละอุดคำครูพันนะ แต่ครูครูสำลีนี่ฝานมะละกอดูดูค่ะ เขาจะละเอียดมาก ตอนน้อยๆไอ้ ไอ้ต้นมะกอนี่ก็มีความสำคัญกับการที่ตำแซ่บบ่แซ่บนำเด้อค่ะพี่น้องคันตอนใหญ่มาลงมาเลงแล้วมันก็บ่เข้าเครื่องค่ะพี่น้อง ถ้าสมมติว่ามันตอนงามๆแบบนี้มันเข้าเครื่องดีเด้ เนี่ย นี่ค่ะ ช่วงนี้ก็ เราเราทำแคบหมู ตอนนี้กำลังแช่น้ำมันไว้อยู่ค่ะ พอเราแช่น้ำมันปั๊บเราก็มาฝานมะละกอ พอเราทอดแคบหมูเสร็จปั๊บเราก็มาตำส้มมะละกอแล้วเราก็จะกินข้าวค่ะพี่น้อง เราไม่ปล่อยให้เวลาว่างเลยค่ะ เราวางแผนงานไว้เรียบร้อย ป่านนั้นก็ได้กินข้าวประมาณกี่ทุ่มพี่ฤทธิ์เรา สองทุ่มดิ
สองทุ่ม
ประมาณทุ่มสองประมาณสองทุ่มค่ะ ได้กินข้าวแต่ละมื้อนะสองทุ่มพวกเราค่อยได้กิน อันเฮ็ดอันนั้นเฮ็ดอันนี้ค่ะพี่น้องเอ้ยบ่แล้วเป็นนักเทียหรอก แต่ก็มีความภาคภูมิใจว่าเราได้ปฏิบัติหน้าที่ได้ดีที่สุด เริ่มตั้งแต่ปฏิบัติหน้าที่การสอน การดูแลช่วยเหลือนักเรียนการไปเยี่ยมบ้าน การทำแคบหมู กินอยู่แบบพอเพียง พอมีพออยู่พอกิน การทำอาหารให้กับ เอฟ ซี เราได้ดูเกิดประโยชน์กับผู้อื่นเกิดประโยชน์กับสังคมด้วยค่ะพี่น้อง เพราะว่าบางคนในเพ่นก็ สร้างงานสร้างอาชีพสร้างรายได้ให้กับตนเองให้กับครอบครัวนะคะ ช่วงนี้ก็จะไม่เห็นกัน สานตะกร้าเด้อค่ะเด้อถ้าอยากเบิ้งกับไปเบิ้งย้อนหลังเอาเด้อค่ะ คลิปย้อนหลังคุณพ่องามชมชื่นสานตะกร้าเพราะว่ากุมพันยังไม่ได้กลับบ้านนะคะพี่น้อง <coughs> ขออภัยค่ะ เสาร์อาทิตย์สามอาทิตย์แล้วค่ะ ติดงาน แล้วๆค่ะบัดนี้ อาทิตย์หน้านี่ก็ติพอว่างจักหน้อยอยู่ ติดภารกิจ ก็เลยยังไม่ได้กลับบ้านค่ะพี่น้อง ที่นี่ก็เสร็จภารกิจแล้วเสาร์อาทิตย์ก็อยากกลับบ้านอยู่ อยากไปท้ายเศรษฐกิจพอเพียงอยู่นะอยากไปท้ายคุณพ่องามชมชื่น อยากพาคุณพ่อไปหาหมอวันเสาร์อะค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ทีนี้ครูฤทธิ์ก็จะเอาพริกมาตำ เอาพริกมาตำ ครูพันว่าตำกินเลยแล้ว ตำกินตะกอนหิวหลายแล้ว บ่ค่อยอยากเขาอยากกินตำส้มมะกอกับผักแซ่บๆเว้ามาน้ำลายไหล นี่พี่วิเรศเอาโคกอะยาวรถ วันนี้ครูรุตครูฤทธิ์เป็นพ่อครัวตั้งแต่ทำหมูแดดเดียวแล้วค่ะ ครูฤทธิ์ซอยค่ะพี่น้อง ครูฤทธิ์ซอยเฮ็ด อันนี้ก็จะให้เราตำบักพริก พอมีพออยู่พอกินค่ะ เศรษฐกิจพอเพียงค่ะพี่น้อง ตำแล้วแล้วก็ได้กินเลยแล้ว หิวหลายเนาะ บ่ต้องมีพิธีรีตองอย่างไรค่ะพี่น้องหิวหิวหิวเอานี่ค่ะ นี่ค่ะเครื่องปรุงค่ะพี่น้องเนี่ย พริกมะเขือเทศมะนาวเดี๋ยวคุมพันจะไปเอาปลาร้ามาก่อน ตำจะตำหลายแล้วพริกเผ็ดเผ็ดได้พอแล้วค่ะ พริกอีหยังจะมาเผ็ดก็ด้วยก็เดียว เผ็ดเผ็ดเด้อพี่น้อง กินเมื่อใดเนี่ยให้ทุกมื้อนี่ค่ะ ครูฤทธิ์ตำเลยเด้อค่ะมื้อนี้ฝีมือครูฤทธิ์ค่ะคุมพันตำหลายวันแล้วพินวันนี้ฝีมือครูฤทธิ์ คุณ พอแล้วพี่ฤทธิ์พอแล้วพอแล้วตำมาลงมาเลงพอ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  พอค่ะพอมันที่เผ็ดลายโอเคให้เป็นต้นโพโลไปเลยรส พอ อาทีนี้เอาสากออกมาเลย ใส่เลยป่ะเนี่ยพี่ฤทธิ์ใส่เลย นั่นแหละปาดใส่รส เบยพอขัวมือเลย คุริศด้วยค่ะดิคุริศครับสวัสดีครับสวัสดีครับผม
ครับ สวัสดีครับ
พ่อครัวคมพันธ์กับวันเนี้ย ปาดคือจีแซ่บแท้ เราเฮ็ดเราเฮ็ดกับข้าวแซ่บก็คุมพันธ์เด้ครูจีบอกให้ คุมพันธ์เฮ็ดบ่ค่อยแซ่บหรอกคุณนะ ระวังมีดคมนะคะ พอแล้ว โอ้ย เบิดเท่านั้นละบัดเนี่ย ฝีมือครูฤทธิ์เด้อค่ะ มะนาวหนึ่งลูกเลยค่ะพี่นี่ นี่ค่ะเครื่องปรุงอยู่นี่แล้วนี่ มะนาวมะ พริกปูนะใส่เบิดเลยไม่ต้องบีบค่ะไม่ต้องบีบค่ะครูฤทธิ์ค่ะ กุมพันไม่ชอบบีบเอาเลยค่ะ ให้มันหอมเปลือกมะนาวนะอันนี้มะนาวแบบ อือหือหอมหอม อันนี้เอาปลาร้ามาเทจวกใส่จากทัพพีหนึ่ง ไว้ให้น้ำลายแตก เอาผงนัวมาใส่น้ำเอาน้ำตาลมาใส่น้ำก็ซ้ำนั่นนะ ว่ามีอย่างไรที่เครื่องปรุงอะเนี่ยปลาร้าอยู่ในห้องเนี่ย แล้วก็น้ำตาล นั่นเลยค่ะเอาผงชูรสมาใส่อย่างน้อยผงนัวผงนัวอืมนั่นแหละ อันนี้ก็ดูมะละกอก่อนเลยดูมะละกอ โอ้ มะละกอหลายอยู่ ใส่ปลาร้าจากทัพพีครึ่งพุ่นละ ค่อยนัว บ่นัวบ่แซ่บเด้อค่ะ ตำปลากอเนี่ยคันบ่นัวก็บ่แซ่บ นี่ พ่อครัวหัวป่า ตอนนี้ครูอันนี้คือมะละกอค่ะเนี่ยมะละกอ เดี๋ยวครูฤทธิ์ก็จะไปเอาน้ำตาลเอาผงนัวมา โอ้เป็นตาแซ่บถึง อืม อืมโอเคค่ะ อีกจังหน่อย อีกครึ่ง พอค่ะอืมอืมแบบนี้ ปลาร้าใส่แล้วพี่น้อง แล้วก็เอาน้ำตาลมาใส่สองหลอด น้ำตาลที่ไอเป็น ที่เขาขายอะค่ะที่ซองน้อยๆอะค่ะ มาใส่จากสองสองรสพิริศ อืมหักโป๊ะใส่เลยค่ะ อืม ปึ๊บนั่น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 โอเค อันนี้คือน้ำตาลนะคะพี่น้องวันนี้เอาผงนัวมาใส่อีก ว้ายน้ำลายแตกแล้ว แซ่บแท้ๆมือเนี่ยฝีมือพ่อครัว เอาผงนัวใส่น้ำ อืมพอค่ะ <laughs> เบิ้งบัดนี้พี่น้อง ยัวยัวยัว เป็นตาแซ่บแต่น้อ อ่ะ ตำเลยบัดนี้ ยัวยัว ยัวซะก่อนเด้อค่ะพี่น้องให้เครื่องปรุงเข้ากันก่อนอืม นี่ ให้เครื่องปรุงเข้ากันก่อนตัว ปื๊ด ฝีมือครูฤทธิ์นะคะ เริ่มปฏิบัติการตั้งแต่สับมะละกอเลยค่ะ นี่ค่ะ ตำทุกมือแล้วค่ะบักกอไอ้บักไอ้ส้มมะกอนะถ้ามีบักกอ มักกินส้มมะกอพี่น้อง อ่าพอค่ะ พอแล้วค่ะ ใส่เลยค่ะบัดนี้ อุ้ยเฮาบ่ทันได้อุ่นข้าวติ อุ่นยัง อุ่นแป๊บเดียวนะ ต้องไปอุ่นข้าวก่อนเด้อค่ะพี่น้องนะมา ตำรสปะกอ ยังไงก็แซ่บ นี่ สุดยอดเลยเด้อค่ะ เบิ่งคักๆเด้อค่ะโอ้ ตาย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  ตาแซ่บแท้ เบิ่งใกล้ๆเลยค่ะพี่น้องพุ่นน่ะ โอ้โหน้ำฉ่ำๆเลยค่ะ น้ำฉ่ำๆเลยค่ะ พี่ฤทธิ์ต้องเอาจานนั่นเนาะ จานแบนๆนั่นเนาะพี่ฤทธิ์เนาะจานอันแบนๆมาลองผักแล้วก็โอ้โห สุดยอดเลยค่ะ ปื๊ดพี่น้องเบิ้ง ว้าย ว่า พี่น้องเบิ้งแล้วเราบอก
หมดแล้ว
โอ้แล้วแล้วเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวคุมพันไทยส้มตำให้เดี๋ยวคุณรีบไปเอาจานกันเด้อค่ะพี่น้อง เอาจานเอาผักลองสักแป๊บนึงจานแบนๆเรา ปื๊ด ชิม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  โอ้โหโอ้โหโอ้โห นี่พี่น้องเบิ้งเบิ้งเบิ้ง เบิ้งอยู่ในโคกเด้อเพราะว่าที่ฉ่ำขนาดใดวะ น้ำฉ่ำเลยเด้อพ่อ เปิดแต่แซ่บเลย เปิดนั่นแหละค่ะเอาผักนี่ลองสักหน่อย เปิดแต่แซ่บแท้ เดี๋ยวรอคุณฤทธิ์เอา ผักลองจานก่อนแป๊บหนึ่ง ปาดเป็นแซ่บ น้ำลายแตกเลยเนี่ยเนี่ยโค้งพัน เบิ่งท้ายเบิ่งใกล้ๆเราสิ แซ่บอยู่แล้วค่ะ นั่นแหละกินแต่แซ่บเนาะพี่เนาะ โอเค เอาสีเขียวใส่หน่อย สักหน่อยนึง เออ จัดจานจัดจาน อ่ะมาเลย โอเคนั่นแหละค่ะ พอแล้วค่ะคุณฤทธิ์ขาอร่อยอร่อยเลิศ แซ่บเลยค่ะ ปื๊ด พวงพันที่คนในเบิ้ง ปื๊ดเบิ้งพี่น้องฉ่ำๆเลยนะพ่อพ่อ อืม น้ำเบิ้งเบิ้งน้ำเบิ้งน้ำ เบิ้งน้ำฉ่ำๆเลยพ่อ ปื๊ดพ่อ ให้เบิ้งน้ำต้มมะกอฉ่ำๆเลยพ่อพ่อ โอ้ อืมพี่น้องเบิ้ง พ่อ อร่อยอร่อยอร่อยเลิศอร่อยเลิศ ฝีมือครูฤทธิ์อ่ะครูฤทธิ์ ตักใส่ไปเนี่ย เบิ้งไปเนี่ย โอ้ พ่อครัว ปื๊ดไปเนี่ย เอาพุนๆเลยพี่ฤทธิ์ โอ้โหโอ้โหโอ้โห ป๊าด พี่น้องเบิ้งพี่น้องเบิ้ง มาเด้อบัดนี้มากินส้มมะกอนำกัน ป๊าดเสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้วค่ะเสร็จแล้วค่ะครูฤทธิ์ขายกจานส้มตำขึ้นหน่อยค่ะ นำเสนอฝีมือครูฤทธิ์นะคะวันนี้โอ้โห เบิงเบิงค่ะสุดยอดเลยค่ะ นี่ค่ะฝีมือครูฤทธิ์ครูฤทธิ์ขาขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับเอาสวัสดีครับ สวัสดีครับ เสร็จแล้วค่ะส้มตำรสแซ่บค่ะ พบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ